มูดานมีแนวไม้นะอันนี้เด็ดเป็นอะไรอ๋ออ๋อเกินเยียบก่อนแม่มาอันนี้แม่เราบนนี้โอ้เออการอ้มันยังแหงอยู่เว้ยฮะยังแหงอะไรยังดิ้นอยู่วะยังมือยังมือตาเมาเมาอยู่ดูดูกับไปแล้ววะจับไหมไปใจดกใจดก Nhưng lấy mình hàng hàng. Ừ. xưa mát mát nó xưa mát mát Đang mát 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 không mát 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 เสียวโอ้ของมาโอ้ีเกล่อมมีอีกั่งเลยพวกมีเทาไหร่นั่นใซ่ฮะมีฮับเสื้อฮันยังซะเสื้อใส่ ส้มๆเห็นไคุสิน่อะไร เสาพุ่นใส่ก็สิแล้วเอ่ะมาลุ้นกันเด้อมื้ออื่นเสามือเสาสิหมันบ่เนาะหมันบ่เนาะเอ้อป่าป่าไม้กระดงมือเสาที่มายามไปเสา เดี่ยวไปเห็นครูแล้ว um ก็ดอดด้านมือกันอยู่เราอเองนะเนี่ยนะเนี่เลยบุลงได้หนาวกว่านี้นะโอ้ยยันไปต่างคนน้อห่วยเลยทั้งเออไปดีตอนเช้าประวัตารเกิดเช้ามายามอันนี้เนาะตอนนี้มายามกำลังฮอดกำลังสิไปต่อเลย ไปเปเลยเริ่มเลยนี่หลังเขาหลังทขอิฟไปเลยน้ำมมกลายอันตอนขี่รถมาแต่ว่าเข้ามาป้านี้ก็บบุมีได้ละเข้ามาในป้านี้คับบุมีน้ำมักเนาะหลังทขอิฟโอ้ยมืดเถอะวะมาที่ส่เดอนตะกับเรื่องคำิ้งบวกล่อนเลยเนาะ บางขวิดถือว่าพลาดไปบ่ได้เด้อไปที่สองที่ยังไงเห็ไงนะเลยวะเออใช่วะ <c oughs> อันนี้วะ <c oughs> โอ้ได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 ตัวอ,อีสังอันนี้ตัว หนูอันนี้นี่วะตัวน้อยมันอันนี้ตัวน้อยมันใหญ่พี่ลูกแก่นี่ยโต๊ะออกกันอย่างวงฟังฟังเสียงหนูตกห่างไว้นี่เลยวะเออวางไว้นี่เลยนะหลายมือทึกเด้อหลังที่สองโอ้ตัวหนูพี่น้องมความใหญ่เห็นอะไรกินด้วยเห็นเล็บสกินวอตแบบนี้เลยไปหลังไหมไปเก็บ ไปแล้วแ้มหนึ่งแล้วฮะโอ้ยลูกมันอ่ะนี้โอ้บุได้เห็นเห็นแล้วปะได้ปะใช่หูข่าวเห็นปะโอ้เรียบร้อยแล้วคึ้นนั่นเน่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 แล้วเป็นเรียบร้อยเน่ ตัวนี้ใหญ่นัดนึง,นงนเนาะหนูฟานเลย <c oughs> จับกันดูเดี๋ยวใหญ่อยู่ได้ตัวนี้ไงปีนท้องมันอืมีมุดตรงโอเคสำนี้แหละเนาะหนูอันนี้เนาะดูอันใหญ่กว่นนี้ก็มีปะกัะชุ่นนี่ครัะ,อระไอเกา ซองโตแล้วเด้อพี่น้องเด้อไปมีมือเร่เย็นเซาไปนี่มีต่อนหนาวนเลยกิยกเนอะนี่กินท้อมาเบิ่งมันจังดีโอ้บโอเคยกใหญ่เก็บอะไรมับเนอะมับอีกแล้วโอ้กันเพิ่นว่ามับหนอนนี่มันใช่ไหมเวส่าละใช่แล้วหนูนี่ หมาดูได้ใช่ไหมนี่ยได้ไดได้แต้มที่่าไรอันนี้ที่สามยังขึ้นหาหน้าคนหนึ่งอีกเด้อปีนปีนปีนโอเคโฮ้ยสามสามคักรูใช่ เตี้ยวตัวโตใหญ่นะห <laughs> เรียบร้อยหลางนเรียบร้ <c oughs> อยหมดตัวตัวเลยเนาะอ็ดหลางที่สิบ เอสหลางได้สี่ตัวแล้โอ้อท่อเก่าพี่น้องซัมนี่ดอกลราบอหฟานนี่หรือว่ามีตัวใหญ่กว่านี้ป่ะซัมนี่ตัวผมได้หนมันจะออกสีแดงๆมีโอกาสสัมผัสอยู่บ่หนูไหวมันสีแดงคือฟานนะเออมันหนูฟานเบืองมดเจาะตาง อ่างเกลือ้อขาดคือคาอหน่ันไงทึ่งวะโอ้ยตัวที่ห้าดูฟังเสียงโต๊ะได้ยินดีว่ น้อยเหรอวยจับมือก oh. ันยต่วโอ้โหลอย่ด้ยมนดามีแนวใหม่นะอันนี้เปตัไ่อ๋อจเนมีอ่แม่าอันนี้ันแม่นรโอ้เออกูมันยังแหงอยู่ฮะแหงอ่ะ มันดินอยู่วะมั้นี่มันตามหมเมาอยู่อไปหล้วะจไหม <c oughs> น,มนี่ไมอ้หหลเรื่องหาย,ลยลหาก,กินเลย <c oughs> โอ้ยเขื่อนโตก็ต่งแตบมเลว่ะโอ้ขันเต็มเัยนเจอดเพรมือสั้นอยู่อหโตนี่ยังแหงวางที่สิบหกี่สิบเจ็ดกอบได้สิบเจ็ดหลังละเดี๋ยวไว้ไล่เพื่อไว้ประมาณสิบประมาณเช้าแล้วนะอย่า ลายวะหลงไงหากินเนี่ยบ้านหันหากินเนี่ยหากินเนี่ๆหน่อยมิสหนูฟันถ้าโตแต่ซ้ำงปุ๊ม,มือนี่ให้ไรสิพอกินยังแห้งตัวดิกระไรคือวะ

ว่าคือเกาจังแล้วอู้ห <c oughs> ูอาหารกินพี่น้องเลยอ่าว่ากันอายุคหามกินพี่น้องอย่าว่ากันนะผู้ใด้หักซัดหักมือก็ได้มันเป็นพุทธเกณฑ์ธรรมชาติอันนี้นะหาไปเลี้ยงซีฟหรืออะไพี่น้องเ,เอ้ยออยังล่างเดียว lần cuối hai hai gì đây để tiếp tục hả mời mời lại mời ได้เกตโต้เดี๋ยวไปขทางกี่ไปบ่องสึดกก่า,ราสรุปรสรุปสรุปเยื่องพี่แม่จะเป็นเยื้องถ้เตะหัวล้านนี่เกตโต้นับดูนับดูหนึ่งสองสามสี่ แค่เพืมอนต้น